แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะ ข่าวดีเรื่องแรกก็คือรับไปเลยพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวสามเด้ง เด้งแรกก็คือในส่วนของไร่ละห้าร้อยบาทรอบที่สองผ่านการอนุมัติจากทางครม.ไปเรียบร้อยตั้งแต่วันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รออะไร รอในส่วนของทางธนาคารธกส สรุปรายละเอียดของเกษตรกรทั้งหมดจากทางกรมส่งเสริมการเกษตรและแผนการจ่ายแล้วก็ประกาศวันจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว เด้งที่สองก็คือนบขอนุมัติเพิ่มกรอบวงเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าว สามพัน กว่าล้านบาทนะคะสำหรับคนที่แจ้งปลูกข้าวสองชนิด ซึ่งทางธนาคารธกสยังคงค้างจ่ายรวมไปถึงเกษตรกรรายใหม่หรือว่าปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรหรือเกษตรกรรายเดิมที่ยังคงค้างจ่ายตั้งแต่งวดที่หนึ่งงวดที่สิบสี่นะคะ วงเงินตัวนี้ก็เพิ่มกรอบมาแล้ว ถ้าหากนำเรื่องเข้าครม.โดยทางกระทรวงพาณิชย์เจ้าของเรื่องเร็ววันที่สุดเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวก็จะได้รับการโอนเงินจากทางธนาคารธกสเร็วที่สุด แต่จะให้ระบุว่าวันไหนวันที่เท่าไหร่เมื่อไหร่ตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ รออย่างเดียวคือครม.เคาะอนุมัติจ่าย ทางธนาคารธกสพร้อมจ่ายแน่นอนค่ะ และอีกเด้งที่สามก็คืออนุมัติแล้วเพิ่มกรอบวงเงินสำหรับนบขในการเพิ่มโครงการประกันภัยนะคะ ในส่วนของปีหกสี่ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่มีความเสี่ยงต่ำในส่วนของภัยต่างๆค่ะ ตอนนี้อนุมัติไปเรียบร้อย เหลือทางกระทรวงการคลังนำเรื่องเข้าทางครม.และอนุมัติจ่าย อนุมัติว่าดำเนินโครงการแบบไหน นี่คือสามเด้งที่พี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวจะได้รับนะคะ หากเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ วันนี้ Esan Zap ก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากอีกเช่นเคย วันนี้ขอบคุณข้อมูลข่าวสารแล้วก็คลิปเสียงวิดีโอจากในส่วนของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะสำหรับโครงการผลตอบรับจากโครงการประกันรายได้จากพี่น้องชาวนาตัวจริงเสียงจริงค่ะ โครงการมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมั่นคงและยั่งยืน ไปฟังเสียงพี่น้องชาวนาตัวจริงเสียงจริง จากคลิปของทางกรมการค้าภายในโดยกระทรวงพาณิชย์นำมาฝากในวันนี้ค่ะ เชิญรับชมรับฟังค่ะ
ทำนาก็ดีมั่งไม่ดีมั่ง
ก็มันก็รู้สึกลำบากค่ะ
ปีไหนแล้งก็ไม่ค่อยได้
ทำมาก็มีล้มลุกคลุกคลาน
เหนื่อยค่ะเบื่อท้อ
เราขายได้แค่ไหนมันก็จะจบกันแค่นั้น
ชาวนานะทำนาก็อยากได้ราคาสูง
ที่ทั้งทำก็เพราะว่ามีลูกเนาะอยากให้ลูกเรียนสูงเก็บเงินไว้เยอะๆค่ะ
พอมีประกันรายได้ข้าวเข้ามาเราก็เริ่มมีกำลังใจทำขึ้นมาแล้ว
เราไปขายได้ไม่เต็มราคาเราก็จะไปได้เงินส่วนต่างที่รัฐบาลชดเชยให้
ก็ยังพอได้ซื้อข้าวปลูกปรับปรุงพันธุ์ข้าวที่เรามีอยู่
ก็มาใช้จ่ายในครอบครัว ส่งลูกเรียนบ้างที่เหลือก็เก็บไว้ต่อทุนรอบหน้าค่ะ
เขาก็บ่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินใครเกษตรกรเขาก็พอลืมตาอ้าปากได้
ขอบคุณไปยังรัฐบาลนะครับที่ทำโครงการประกันรายได้ขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณจริงๆครับ
ขอบคุณรัฐบาลหลายๆเด้อ
โครงการประกันรายได้เป็นหลักประกันชีวิตชาวนาให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืน